การเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศของสหรัฐอเมริกา ประชุมนำเสนอความสำเร็จในการทำงานร่วมกันระหว่างภาคีเครือข่ายในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ที่โรงแรมยูนิมานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ นายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการ เส้นทางสู่การบริหารจัดการบ้านเมืองแบบร่วมคิดร่วมทำระหว่างภาครัฐ ภาคประชาสังคมและประชาชนของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เพื่อนำเสนอความสำเร็จของความร่วมมือในการทำงานร่วมกัน ระหว่างหน่วยงานภาคีเครือข่ายที่ประสบผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม โดยมีนางลิสาบูเจนัส กงสุลใหญ่สหรัฐอเมริกาเชียงใหม่ ผู้แทนจากองค์การเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศของสหรัฐอเมริกา ส่วนราชการและประชาชนเข้าร่วมประชุม
ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่กล่าวว่าจังหวัดเชียงใหม่นั้นตระหนักถึงความสำคัญของการบริหารราชการแบบมีส่วนร่วม เน้นประชาชนเป็นศูนย์กลาง มีการทำงานเชิงบูรณาการความร่วมมือทั้งภาครัฐภาคเอกชน และประชาสังคม ร่วมกันขับเคลื่อนการพัฒนาพื้นที่เพื่อนำไปสู่เป้าหมายนครชีวิตและความมั่งคั่ง
การประชุมในครั้งนี้มีการเสวนาการบริหารจัดการบ้านเมืองแบบร่วมคิดร่วมทำและบทบาทของภาครัฐ ภาคประชาสังคม และภาคประชาชน มีการเสวนาร่วมกับตัวแทนจากชุมชน และการจัดนิทรรศการความสำเร็จของการเรียนรู้และการทำงานแบบมีส่วนร่วม